โลโลสโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dude Theft Wars นะครับซึ่งเกม Dude Theft Wars นะครับมีอัปเดตใหม่นะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับผมว่ามันมีอัปเดตใหม่นะก็เลยเพิ่งเข้ามาเล่นนะฮะตอนนี้ก็มีอัปเดตอะไรไม่รู้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเหมือนจะเป็นธีมแบบว่าวันคริสต์มาสนะครับก็เห็นว่าอัปเดตตั้งแต่ปีที่แล้วละแล้วก็ตอนนี้อัปเดตล่าสุดก็คือวันที่สิบเดือนมกรานะครับผมมีหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่เห็นเลยก็คือซ้ายล่างนะครับมีปุ่มปิด เอช ยู ดี ด้วยนะครับเออค่อนข้างดีเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเอารูปไปทำหน้าปงหน้าปกคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะอ่าแล้วก็บ้านเรามีกล่องของขวัญมีต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็มีทีวีด้วยนะครับไหนดูได้ไหมนี่มีออกข่าวครับผมมีโจรนะครับไปปล้นธนาคารนะครับผมโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวเลยนะมีทีวีให้ดูด้วยเอามีรีโมทด้วยนะฮะอ่าเปลี่ยนช่องได้เปลี่ยนช่องได้เอ้ยเข้าท่าเข้าท่าอันนี้ Nature ที วี Live นะครับอ่ามันมีให้ดูแต่ภูเขาไฟอย่างเดียวเหรอมีช่องอื่นไหมอ่านี่ช่องอะไรช่อง Lit Music ที วี นะครับอ่าก็เหมือนจะเป็นช่องแบบเกี่ยวกับเพลงอะไรแบบนี้นะฮะอ่า <laughs> เดี๋ยวช่องนี้ช่องนี้ยังไม่ได้ใส่แผ่นนะครับผมยังขึ้น ดี วี ดี <laughs> เออเฮ้ยมีกิมมิคมีกิมมิคนะฮะช่องต่อไปอ่านี่ไงรถไฟรถไฟอ่าอันนี้เป็นช่อง North Cam Network นะครับอ่าเห็นเขาว่ามีอัปเดตใหม่ก็คือเป็นเกาะเกาะหิมะนะซึ่งเราจะต้องนั่งรถไฟไปนะครับผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ไหนขอดูแผนที่ดิเกาะมันอยู่ตรงไหนไหนวะเกาะมันอยู่ไหนวะอ่านี่ไงนี่ไงเกาะมันอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเราต้องนั่งรถไฟมานะครับแต่ผมคิดว่าถ้าบินเครื่องบินก็น่าจะไปถึงนะก็น่าจะไปได้สำหรับใครที่แบบไม่อยากจะนั่งรถไฟนะครับฟิวฟราวฟิวฟราวไหนข้างนอกบ้านมีอะไรบ้างอ่ามีเจ้า snowman อยู่ด้วยนี่ครับผมนะตุ๊กตาหิมะนะครับอยู่หน้าบ้านเลยนะฮะอ่ามีจรวดอยู่นี่ด้วยจุดได้ไหมเนี่ยจุดไม่ได้นะครับเสียดายมากเลยนะฮะอันนี้ลงรถต้องซื้อนะนี่อะไรไอ้นี่เป็นบ้านใครไม่รู้เฮ้ยมีกีตาร์ด้วยทุกคนเอ้ยดีดกีตาร์ให้ฟังหน่อยดิแปวแปวปาแล้วแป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 วปาแล้วแปวแปวอ่าผมก็เล่นกีตาร์เป็นนะอ่าเดี๋ยวผมดีดกีตาร์ให้ฟังนะฮะอันนี้คูเล่เอ้ยกีตาร์กีตาร์ไม่ใช่คูเล่ไอทีวีตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะครับผมเอ้ยมีมีห้องคอมด้วยฟิวฟ้าวบ้านผมไม่มีห้องคอมอ่ะเฮ้ยมีห้องคอมมีคอมทั้งสองตัวเนี่ยอ่ามีกองให้ตีด้วยนะครับผมตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะเฮ้ยเปียโนเล่นได้ด้วย ไอ้ยะ ฟิวฟ้าวฟิวฟ้าว อันนี้บ้านคนอันนี้โรงจอดรถที่เราต้องซื้อนะครับ ไอ้ยะได้เรื่องได้เรื่องแล้วก็มีอะไรเนี่ยเหมือนเป็นพวก อ่าขนมอ่ะขนมแข็งๆอ่ะนะครับเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับเป็นเป็นเขาเรียกอะไรโคมไฟ นะครับเป็นโคมไฟนะต้องรอดูตอนกลางคืนนะครับว่ามันจะแจ่มไหมนะครับอาวุธผมก็ไม่มีเอ้ยเดี๋ยว มีอันนี้ด้วยเหรอ unlimit ด้วยโอ้โหมี snowball ให้ปาแบบ unlimit ด้วยนะครับ เอานี่ไปกินเอาหุยตายเลยเหรอ เฮ้ย เอาเอา snowball ปาใส่คนตายเลยอะ ตำรวจมาแล้วด้วยตำรวจมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณตำรวจผมไม่ได้ตั้งใจคุณตำรวจ <laughs> ตำรวจวิ่งมาแล้วปาใส่ตำรวจแม่งเลยนี่แน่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 ตายตายโอ้โห ตายเลยตายเลยตำรวจมาตำรวจมาโอ้ยคุณตำรวจ ผมขอโทษ ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ ไหนไปยืมรถคนอื่นก่อน พี่ครับผมไปด้วย พี่ผมไปด้วยอ้าวตำรวจยิงเลยโอ้โห ตำรวจเมืองนี้โคตรโหดอะ โหดจัดประหลาดบอก เดี๋ยวไปหารถไฟก่อนว่ารถไฟมันอยู่ตรงไหนนะครับ ไปหาดูรถไฟดิ อ่าโอ้ เอาดิฟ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 เมื่อกี้ดิฟด้วยเมื่อกี้ดิฟด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถไฟนะครับรถไฟเหมือนจะอยู่แถวๆปั๊มน้ำมันนะ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ รถไฟอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราจะไปก็ต้องขึ้นตรงนี้นะครับผม อ่าเฟี้ยวฟ้าวเข้าอุโมงค์ด้วยเหรอ อ๋อเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เราสามารถขึ้นรถไฟไปได้นะครับ นี่อ้าวเดินทะลุเลย <laughs> นึกว่าจะขึ้นเดินเล่นข้างบนได้อ่าเขาบอกให้กดตรงนี้นะครับผมหนึ่งร้อยเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะไปนะฮะอ้าวลองกดดูดิไป อ้าวมีเพลง Jingle Bell ด้วย ชะ ชะ ดื่มกาแฟ ลาเต้แล้วก็ไปเที่ยว อ่าเมืองหิมะกันนะครับ ไปกันเลย ถึงแล้วถึงแล้วนี่ มาไวเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแล้วครับทุกคนโอ้ฟิวฟ้าสุดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไปนี่ไปที่ระลึกนิดนึง <laughs> เฮ้ยผมว่าถ่ายแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แชะอ่า ถ่ายไม่ติดว่ะ <laughs> ถ่ายไม่ติดไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน อ่าผมขอพิมพ์สูตรหน่อยดิรู้สึกว่าเดินช้าจังเลย D U D E V O L T นะครับดูดโบ อ้าว D มันเบิ้ลสองตัว อ่านี่ วิ่งเร็ววิ่งเร็วเฮ้ยบ้านใครอ่ะขอไปดูหน่อยดิ มีบ้านคนด้วยนะครับตรงนี้ ไหนขอดูซิว่าบ้านคนมีอะไรเปิดเข้าประตูเอามีคนอยู่นะครับผม มี jumping jive นะครับแล้วก็ boomstick นะครับผมแล้วมานั่งอะไรอยู่นี่เนี่ยข้างในมันอุ่นเหรอ งงเหมือนกันงงเหมือนกัน ปาหิมะใส่ได้ไหม นี่แน่นี่แน่ นี่ตรงนี้มีเมืองหิมะนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง มีแท้งน้ำเนี่ยครับผม มีแท้งน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เกาะก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมเกาะ ผมว่าเกาะมันต้องมี Easter egg อะไรแน่นอนนะครับผม แล้วตรงนี้เสียงลมดังมาก เสียงเหมือนมันเป็นช่องลมเลยตรงนี้เนี่ยฮะ อ่ามีตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้เหมือนกำลังก่อสร้างอะไรสักอย่าง ทำอะไรได้ไหม ขึ้นไปก็ไม่ได้ อ๋อมีบ้านคนมีบ้านคน ขอไปหลบในบ้านคนหน่อยสิ ตรงนี้เข้าไม่ได้อ้าวเข้าได้เข้าได้ นึกว่าจะทำแบบว่าเป็นอะไรนะ อะไรนะแอนดูใช่ไหมถึงจะเข้าได้ อ่าตรงนี้มีคริสตัลด้วยนะครับผมไอ้นี่มันอันนั้นหรือเปล่าไอ้ที่ซูเปอร์แมนแพ้อะคริปโตไนท์อ่ะใช่ปะ ถ้าคริปโตไนท์ต้องสีเขียวนะต้องสีเขียว อันนี้น่าจะเป็น คริสตัลอะไรสักอย่าง ซึ่ง ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยเกาะถือว่ากว้างอยู่นะทุกคน เกาะค่อนข้างกว้างเลยครับผม แต่เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าข้างบนมีอะไรเนี่ย ตอนนี้เราเดินเหมือนจะรอบเกาะละนะฮะ ยังไม่เจออะไรเลย ตรงนู้นมีอะไรปะเหมือนจะไม่มี อ่ะไปไปไปขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นงี้เหรอไปโอเค ข้างบนมีอะไรหรือเปล่าขอไปดูหน่อยสิ เฮ้ยมีกล่องของขวัญ นี่ มีกล่องของขวัญอยู่นะครับผม ไปเก็บได้ไหมเนี่ย เก็บได้ไหมเก็บได้ไหม ปึ๊บ โดดไม่ขึ้นว่ะ โดดไม่ขึ้น <laughs> มีกล่องของขวัญใหญ่มากทุกคน ซึ่งมันมันหยิบไม่ขึ้นนะครับอ่ามี มีบ้านคนด้วย มีทีวีนะครับมีคนอยู่ด้วยนะฮะเอานี่ไปกินเอานี่ไปกินไอไอ เอานี่ไปกิน เออฟิลฟาวเอ้ยซันตาคลอส สวัสดีครับคุณลุงซันต้าเอาคุยกับซันตาคลอสได้ด้วยนะครับผมไหนลองคุยหน่อยดิ เขาบอกว่าต้องการให้ช่วยนะครับ ส่งอ่าของขวัญ คุณสามารถช่วยฉันได้ไหมคุณจะช่วยฉันไหม อ่าเดี๋ยวลองช่วยดูดิ อ้าว อ้าวคือมากับซันต้าเลยเหรอ อ๋ออย่างนี้เหรอ ส่งของขวัญทุกคน เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง <laughs> เอ้ยเจ๋งดี เอ้ยเจ๋งว่ะ มาครับส่งของขวัญนะ โอเคส่งของขวัญส่งของขวัญ อ้าว mission fail <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคือต้องส่งยังไง ต้องส่งยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันมีจำกัดหกสิบเจ็ดกล่องเนี่ยฮะ เราจะต้องส่ง ให้มันตรงด้วยทุกคน เออนึกว่าจะยิงแบบว่ายิงไปไหนก็ได้ที่ไหนได้ ไม่ใช่นะครับ อ๋อต้องลงปล่องไฟพอดีด้วยนะ ถ้าลงถ้าลงไม่ไม่พอดีก็คือจบข่าวเลย โอเค โอเค เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ อ่าต่อไปครับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอุ้ยไม่โดนอ่ะไม่ลงอ่ะ จะได้กี่บ้านนะเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> ปืนมันหันไปทางนู้นไม่ได้ เอาหันไปทางนี้ก่อนเอา อ้าว ต้องกะระยะระยะมันย้อยด้วยนะทุกคน มันย้อยลงมันย้อยลงแล้วพี่ซันต้าจะขี่ไปไหนแล้วพี่ซันต้า พี่ซันต้าขี่ตรงๆเลยดิ <laughs> มันไม่ลงเนี่ยพี่ซันต้า มันไม่ตรงเนี่ยโอ้มึงขับยังไงของมึงเนี่ย <laughs> แล้วแบบนี้กูจะยิงยังไง เนี่ยปืนมันหันไม่ได้เนี่ยโอ้โห จบข่าวแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โหไม่ตรงเนี่ยมันยิงยากมันยิงยาก อ่ะ โอ้โหไม่โดนไม่ลงเลย ไม่ลงไม่ลง ได้กี่บ้านวะเนี่ย <laughs> มันไม่ตรงเลยอ่ะ <laughs> อ้าว mission fail คือยิงยากอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ปาใส่หัวซานต้าแม่งเลยเออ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  <laughs> เฮ้ยซานต้าไม่เป็นอะไรอ่ะ ซานต้าไม่เป็นอะไรเลย โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันเป็น mission ที่ทำยากนะ คือซานต้ามันมันขี่แบบวนไปวนมาจะขี่ไปใกล้ๆซะก็ไม่ขี่นะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเอาทางขึ้นมาอยู่ตรงนี้นี่หว่า ผมก็เดินไปทั่วเลยนะเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง ผมข้องใจมากเลยเว้ยผมข้องใจผมข้องใจ ขออีกรอบนึงซานต้า รอบนี้มาเจ็ดสิบสองอัน โอ้โหรอบนี้แม่งขี่เร็วมาก <laughs> ไม่ลงสักอัน <laughs> รอบนี้จะขี่เร็วไปไหน <laughs> โอ้โห มันไม่ใช่ให้ลงบ้านนะมันให้ลงปล่องไฟ โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหลงยากมาก โอ้โห เป็นภารกิจที่ยากมากทุกคน <laughs> แล้วคือมึงจะขี่ไปไหนเนี่ยกูเล็งไม่โดน อะไรวะเนี่ย โอ้ ได้สองหลังเอง mission fail ครับผม ระเบิดซานต้าแม่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่กิน เอานี่ไป อ้าวซานต้าไม่เป็นอะไร <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ย เหลือจะเชื่อนะครับ เหลือจะเชื่อ และนี่ก็คืออัปเดตใหม่นะครับผม แจ๋วแหววมากนะครับ แจ๋วแหววมากนะฮะ เจ๋งอยู่ เจ๋งอยู่ อ่า ยิงได้ไหมเนี่ย ของขวัญมันเหมือนมีอะไรบังอยู่อ่ะทุกคน เขาบอกว่าให้เราส่ง ให้เราส่งของขวัญนะครับ หนึ่งพันชิ้นขึ้นไป แล้วจะได้กับกล่องของขวัญพิเศษนะครับผม <laughs> หนึ่งพันชิ้น ให้ตายเถอะ หมดวันพอดีนะครับ หมดวันพอดี เออ ถ้าเกิดว่าเราอยากกลับแบบไม่นั่งรถไฟได้ไหมอ่ะ มันมีเรือไหมวะ เราก็ไม่ได้เอาเครื่องบินมาเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมี มันมีที่แบบว่าเป็นขี่เรือมาหรือเปล่า อ่ะ นั่งรถไฟกลับดีกว่า ไป ขับรถไฟกลับเนี่ยครับผม เอาเรื่องจัด อ่า มาถึงแล้ว ผมว่าเราไปโรงพักดีกว่า ไปโรงพัก ไปโรงพัก ไปโรงพักเพื่อจะไปหาเอาเครื่องบินนะครับผม หยุดก่อนพี่ หยุดก่อน เอา เอาอะไรเนี่ย เอาตกฉากตาย <laughs> โอ้ย หัวทิ่มเลย เอาดู ตกมาฉากข้างล่างเลยฮะ อะไรวะเนี่ย เหลือจะเชื่อครับ เหลือจะเชื่อ โอ้ ดูดิ ตกมาข้างล่างเลยฮะ มาไกลด้วยประเด็น นี่ ตกมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เอาเรื่องจัดๆ โห ตกมาไกลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหารถก่อน เพราะว่าผมจะไปนู่น ผมจะไปนู่น ผมหารถแป๊บนึง พี่พี่จอดก่อน พี่จอดก่อน พี่ซูเปอร์พี่จอดก่อน ผมขอยืมรถหน่อยพี่ อ่า ขอยืมรถหน่อย ผมจะไปเอาเฮลิคอปเตอร์นะครับ ในตัดไปเลย โอ้โห อย่างซิ่ง อย่างซิ่ง วู้ฮู้โอ้โหอุ้ย อุ้ย ลงสวยอยู่นะ ลงสวยอยู่นะ อ่า ลงสวยอยู่ ไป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 ยี่ฮูเฮ้ย นี่ไง นี่ไง บ้าน บ้าน รู้สึกว่าบ้านมันมี มันมี อันนี้อยู่ด้วย มีขึ้นว่าต้องเอาของขวัญลงอีกเท่าไหร่นะครับ ถึงจะผ่าน เอ้ย แต่ว่าอันนี้เหลือสองกล่อง แสดงว่ามัน มันไม่ได้นับใหม่นี่ว่า เฮ้ยถ้ามันไม่ได้นับใหม่แสดงว่าเราก็สามารถทำให้มันผ่านได้นี่ใช่ไหม ใช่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 แต่ว่าที่ผมจะทำวันนี้ก็คือ ผมจะลองขี่เฮลิคอปเตอร์นะครับไปที่ นู่นเลยนะครับนู่นเลย ไปที่เมืองหิมะนะครับ อ่าไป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  ดูซิว่าเราจะไปได้ไหมนะครับ นั่งรถไฟไปอ่ะต้องต้องต้องเสียสองร้อยนะครับค่าไปหนึ่งร้อยค่ากลับหนึ่งร้อยนะ สองร้อยเลยทีเดียว ถ้าเราอยากจะประหยัดเงินนะครับแล้วก็มาเอาเฮลิคอปเตอร์ไปได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าไปได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันลองบินไปดูนะลองบินไปดู อ่าไอเดียห้าสิบเอ็ดมีอะไรอัปเดตไหมวะ เหมือนยังไม่มีนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับแต่ว่าที่ดู ที่ดูใน อ่าใน Play Store เนี่ย มันมีอัปเดตวันคริสต์มาสนะครับ อ่าบินไปเรื่อยบินไปเรื่อย ดูว่าบินไปแล้วจะเจอไหม <laughs> บินไปบินกลับสบายเลยนะครับสบายเลย เฮ้บินไปเฮ้ยยังไม่เห็นเกาะขึ้นเลยอ่ะ หรือว่ามันยังไม่ spawn เราคิดไปเองหรือเปล่า เอ้า spawn แล้ว spawn แล้ว อ่ะแต่ว่าบนเกาะก็ไม่เห็นเรือไม่เห็นอะไรนะ ไม่เห็นเรือเลยนะครับผม อย่างนี้ถ้าเราถ้าเราแบบว่ากลับขาเดียวก็ได้นะขากลับขาเดียว บินขึ้นบินมาแล้วถ้าถ้าเกิดจอดไม่ไหวก็ นั่งรถไฟกลับนะครับ อ่าโอเคโอเค บินมาแล้วบินมาแล้ว อ่าไม่ต้องเสียตังค์มาก็ได้นะครับเฮ้ยตรงนู้นมีอะไรตรงนู้นมีอะไร เดี๋ยวขอบินไปดูก่อน ขอบินไปดูตรงนู้นก่อน ตรงนี้ก็มีบ้านคนด้วย นะฮะ อ่าโอเคโอเค โอเคมีบ้านคนด้วยมีบ้านคนด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอก่อนจอก่อนจอก่อน ผมขับเฮลิคอปเตอร์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะทุกคนบอกไว้ก่อนเลย โอเคโอเคโอเคเฮ้ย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  พังกูว่าแล้ว พังจนได้ อ่ามีบ้านคนนะครับแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับผม สวัสดีพี่ สวัสดีสวัสดีสวัสดีตายตาย <laughs> เรียบร้อย ตรงโน้นตรงโน้นก็เหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะฮะ อ่าแล้วถ้าเราลงไปเราจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย อ๋อ เออ อ้าวตกฉาก ตาย ตายเลย ตกฉากอีกแล้ว <laughs> โอ้ยตายตายแล้วผมมาเจออะไรอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย ดูดิ ตกฉากแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับตอนเนี้ย <laughs> ไปทั่วแล้วครับตอนเนี้ยโอ้อะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรเรานั่งรถไฟไปอีกรอบก็ได้นะครับ อ่าขอไปอีกรอบนึงแล้วกัน ไม่เอาไปแล้วเครื่องบินขับยากมาก Jingle bell jingle bell jingle bell rock จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าติดลิขสิทธิ์ไหมอ่าแต่ที่แน่ๆเลยคือมาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เดี๋ยวพิมพ์สูตรแป๊บนึงพิมพ์สูตรแป๊บนึง โอเคไปเดี๋ยวเราไปช่วยซานต้าอีกรอบนึงนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้นับใหม่ก็เราก็ยิงรัวๆเลยนะครับ ยิงรัวๆจนกว่าบ้านหลังใดหลังหนึ่งจะเต็มนะครับผมว่าถ้าไปทำแบบนี้น่าน่าจะได้อยู่นะครับ มาซานต้าผมมาช่วยอีกรอบแล้ว มามาผมมาช่วยผมมาช่วย โอเค โอเค เฮ้ยมันนับใหม่ว่ะ เฮ้ยมันนับใหม่ เนี่ยมันนับใหม่ทุกคน มันไม่ได้นับเหมือนเดิมอ่ะ เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยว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  เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราเข้าเกมออกใหม่เว้ย มันมันก็เลยแบบนี้หรือเปล่า เออมันก็เลยแบบว่านับใหม่หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวจะลองส่งดูแบบนี้ อ่า โอเค โอเค ปล่อยให้ mission fail ไปนะแล้วเราก็เล่นใหม่นะครับแบบนี้ โอ้ยมันมีหลายบ้านว่ะ มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีแค่บ้านเดียวอ่ะมีหลายบ้าน เออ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 แบบนี้แหละแบบนี้แหละ อ่าโอเค โอเค อ่า ยิงไปก่อนยิงไปก่อนทุกคน ยิงไปก่อนยิงไปก่อนโอ้โหแล้วแล้วแม่งมีมีบ้านใหม่ขึ้นมาอีก มันนับใหม่หมดเลยนี่ว่า โอเค ต้องยิงให้แม่นว่ะทุกคนถ้าไม่แม่นก็คือไม่ผ่านนะครับ เออ โอเค อ่าที่เหลือ ไม่ลงไม่ลง ทุกคนว่า mission นี้จะผ่านไหม เอาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก โอเคโอเคแล้วจะไปไหนเนี่ย มึงจะไปไหนซานต้ามึงขับให้มันตรงๆก่อนได้ปะโอ้โหอะไรวะเนี่ย อืมหนึ่งนัด อุ้ยไม่ลงแน่มึงจะขับไปไหนไปใกล้ๆไปใกล้ๆใกล้กว่านี้หน่อย อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหมัน มันไม่ตรงเลยอะ เอาตรงๆเอาตรงๆ ใกล้ๆใกล้ๆมันเล็งไม่ได้เนี่ยเอาเอาเนี่ย นั่นมันขี่ไปไหนของมันไม่รู้แล้วผมก็ยิงไม่ได้อะอะไรของแม่งวะเนี่ย <laughs> หัวร้อนแล้วตอนเนี้ย โอ้โหอะไรวะ ไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆอ่านใจเย็น หัวร้อนแล้วตอนนี้หัวร้อน มันขับไปไหนของมันก็ไม่รู้นะครับผม อ่ามาใกล้ๆมาใกล้ๆยิงไป ยิงไป เนี่ยมันไม่ลงเนี่ยมันขับแซกซ้ายแซกขวาทำไมนะกูไม่เข้าใจ อะไรของมัน อืออีก อีกแค่ห้ากล่องสุดท้าย เนี่ยมันจะไม่ไปตรงนู้นมันก็ไม่ไปนะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะได้ไหม ผมอยากลุ้นรางวัลใหญ่แย่แล้วเนี่ย อ่ามามามา กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม ยิงไป โอเคเหลือสี่กล่องสิบกล่องนะครับแต่ว่าบ้านหลังนู้นเหลือสี่กล่อง ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ยิงไป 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 อุ้ยอีกกล่องเดียวอีกกล่องเดียว มึงจะไปไหนของมึงเนี่ยมึงไปตรงๆไม่ได้หรือวะโอ้โห อีกกล่องเดียวเท่านั้นนะครับทุกคน อะไรของมัน อะไรของมัน ไปนู่นไปนู่นเนี่ยมันไม่ไปอ่ะอะไรของมันวะ ไปตรงนู้นดิเออเนี่ยไปใกล้ๆ เอายิงไป ยิงไป เอ๊ วู้ฮู้ ผ่านแล้วโว้ย ดูซิว่าได้อะไรอุ้ยได้ตังค์ได้ตังค์ ได้เหมือนเยอะแต่แค่ร้อยเดียว <laughs> ได้มาแค่ร้อยเดียวเอง โอ้โหอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าต้องส่งอีกแปดร้อยยี่สิบเจ็ดกล่องนะครับถึงจะได้รางวัลใหญ่ โอ้ผมผมไม่ส่งอ่ะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจอ่ารู้สึกว่ามันจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะ แต่ว่าอยู่มุมไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนบินมาเห็นอยู่นะ อยู่แถวๆนู้นแหละนะครับ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ โอ้อัปเดตใหม่ก็สนุกดีนะครับมีกิจกรรมให้เราเล่นนะครับผมเฟี้ยวฟ้าวดีเอ๊ะซานต้าผมมีอะไรจะบอก ขวด